ที่สำคัญเขาฟอร์มดีด้วยนะครับเขาเล่นกับสวอนซีเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ย30 กว่าเกมเลย เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นกองหลังที่แฟนเชลซีหลายคนมองว่าอาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่ง ทางดอร์ทมุนด์เนี่ยยังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการของเชลซีนะครับ ไอ้เงินค่าฉีกสัญญาตรงนี้มันมีจริงหรือเปล่า แต่ถ้าฟาบริซิโอโรมาโนพูดแบบนี้แสดงว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงครับว่าค่าฉีกสัญญาของเออร์ลิงฮาแลนด์จะเหลือที่ตรงนั้นจริงๆมีข่าวว่าอาร์เซนอลเนี่ยให้ความสนใจในตัวของแทมมี่อับราฮัมมาร่วมทีมนะครับดีลนี้เนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้เพราะอย่าลืมว่าเชลซีกำลังระดมทุนนะครับ
Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะครับ ก็เจอกับผมปาล์ม3บาท5บาทอีกครั้งนะครับ กับการอัปเดตข่าวสารเรื่องราวของเชลซีรวมไปถึงตลาดซื้อขายนักเตะในยุโรปนะครับ ในช่วงของ Blues Today นะครับ ยังไงเพื่อนๆที่ติดตามเรื่องราวข่าวสารฟุตบอลเนี่ย ก็อย่าลืมช่วยกันนะฮะ กด Subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารที่มีมาเยอะแยะมากมายในวันนี้นะครับ ยังไงฝากด้วยผู้สนับสนุนใจดีครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki Swift ก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ หรือว่าไม่สะดวกก็ไปที่เว็บไซต์ครับ www.suzuki.co.th และก็ขอบคุณสิงห์ World of Football ด้วยครับ ใครชื่นชอบเครื่องดื่มที่มีโซดาไปดูกันได้ครับ 7-Eleven ฮะสิงห์เลมอนโซดารวมไปถึงสิงห์ยูสุโซดามี 2 รสชาติให้เลือกนะครับอ่ะก่อนที่จะไปพูดคุยเรื่องราวของทีมอื่นๆนะครับมาดูเรื่องราวของเชลซีกันก่อนโอ้มีข่าวในรอบวันเยอะแยะมากมายเหลือเกิน ข่าวแรกเนี่ยไปดูกันที่นักเตะกองหลังดาวรุ่งที่แฟนเชลซีหลายคนก็เชียร์นะครับให้ขึ้นมาชุดใหญ่หลังจากที่ฟิคาโยโทโมริเนี่ยย้ายไปอยู่กับเอซีมิลานไปที่เรียบร้อยแล้ว คนที่ผมกำลังพูดถึงนั่นคือมาร์คกุเอฮีนะครับกองหลังดาวรุ่งที่ถูกสวอนซียืมตัวไปใช้งานเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ที่สำคัญเขาฟอร์มดีด้วยนะครับเขาเล่นกับสวอนซีเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ย30 กว่าเกมเลย เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นกองหลังที่แฟนเชลซีหลายคนมองว่าอาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่จะ ถ้าไม่เสริมทัพก็อาจจะใช้มาร์คกุเอฮีหรือใช้มาลองซาในการเล่นต่อไปในฤดูกาลหน้า แต่ปรากฏว่ามีข่าวด่วนเข้ามาเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับ นั่นก็คือคริสตัลพาเลซบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวมาร์คกุยฮีมาร่วมทีมแล้วนะครับ ด้วยค่าตัวเขาบอกว่าประมาณอยู่ที่ 15-20 ล้านปอนด์และจะเข้ารับการตรวจร่างกายในวันนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นแบบนี้ผมว่าดีลนี้อาจจะจบภายในวันนี้แหละครับ คิดว่าน่าจะเซ็นสัญญากันเร็วๆนี้ ขณะที่เชลซีเนี่ยก็ยังถือว่า play safe นะครับด้วยการทำออปชั่นดึงตัวกองหลังรายนี้ไว้ด้วย แต่เขาไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่นะครับ คือผมก็ไปเจาะข้อมูลเพิ่มเติมใน The Athletic ครับ The Athletic ก็บอกว่าเชลซีเนี่ยนะครับต้องยอมปล่อยทางมาร์คกุยฮีเพราะว่าได้ข้อเสนอที่เรียกว่าปฏิเสธไม่ลงจริงครับ แล้วก็ไปเจาะลึกข้อมูลมาเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณ 15-20 ล้านปอนด์นะครับนักเตะก็จะเซ็นสัญญาเป็นเวลา 5 ปี ซึ่งตัวเลขตรงนี้ในมุมผมนี่ถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าทั้งมาร์คกุยฮีหรือแม้กระทั่งฟิคาโยโทโมริเนี่ยเป็นนักเตะที่เป็นดาวรุ่งของสโมสรแทบจะไม่มีต้นทุนเลยเราคิดดูนะครับว่าได้นักเตะเรียกว่า2คนมาแบบไม่เสียสักแดงเดียวสุดท้ายปล่อยขายด้วยค่าตัวถึง50ล้านปอนด์รวมกันนี่ถือว่าไม่เบานะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เชลซีกำลังระดมทุนนะครับซึ่งนอกจากการปล่อยทาง ด้านของมาร์คกุยฮีเนี่ยผมก็เลยมีตารางให้ดูว่าเชลซีเนี่ยปล่อยทั้งวิกเตอร์โมเสส5ล้านปอนด์ มาร์คกุยฮี20ล้านแล้วก็ปล่อยฟิกาโยโทโมริ 25.5 นั่นกับเชลซีเนี่ย ได้เงิน3คนนี้เนี่ยที่ไม่ใช่ผู้เล่น senior ต้องบอกอย่างนั้นนะครับไม่ใช่ผู้เล่นชุด 11 ตัวจริงหรือตัวสำรองด้วยซ้ำนะครับถึง50ล้านปอนด์นี่คือเรียกว่าต้องชื่นชมบอร์ดบริหารที่สามารถหาทุนทรัพย์มาเพื่อที่จะระดมทุนไปคว้าเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับส่วนถ้าพอพูดถึงเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วนะครับก็พูดถึงดีลนี้เลยดีกว่าเมื่อวานเนี่ยมีข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับอัปเดตเข้ามาบอกว่า ทางดอร์ทมุนด์เนี่ยยังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการของเชลซีนะครับแล้วก็ ในดีลเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยทีมดอร์ทมุนด์เนี่ยเขารู้ครับว่าเชลซีให้ความสนใจ แล้วก็เขาบอกว่าเชลซีเนี่ยถ้าจะต้องได้นักเตะคนนี้ต้องเป็นข้อเสนอที่ค่อนข้างบ้าสุดๆนะครับนั่นก็คือว่าโหต้องเป็นข้อเสนอที่คล้ายๆกับเนี่ยแหละมาร์คกุยฮีคือไม่สามารถปฏิเสธได้ซึ่งผมก็มองว่าไม่ต่ำกว่า120-130 ล้านปอนด์แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะโก่งเต็มที่แต่เขาบอกว่าอันนี้น่าสนใจครับฟาบริซิโอโรมาโน่เขาบอกว่าถ้าฮาแลนด์อยู่ต่อไม่ได้ย้ายมาอยู่เชลซีเนี่ย การแข่งขันของการเซ็นสัญญาฮาแลนด์จะเยอะมากขึ้นคือไม่ได้มีแค่เชลซีนะครับเพราะว่าในช่วงซัมเมอร์หน้าเนี่ยค่าฉีกสัญญาของเออร์ลิงฮาแลนด์จะอยู่ที่75ล้านยูโรที่ผมบอกว่าน่าสนใจเพราะว่าตอนแรกมันมีข่าวลือว่าเฮ้ยไอเงินค่าฉีกสัญญาตรงนี้มันมีจริงหรือเปล่าแต่ถ้าฟาบริซิโอโรมาโน่พูดแบบนี้แสดงว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงครับว่าค่าฉีกสัญญาของเออร์ลิงฮาแลนด์จะเหลือที่ตรงนั้นจริงๆตรงนี้มันส่งผลกระทบชัดเจนครับว่าถ้าเชลซีรู้ว่าเออร์ลิงฮาแลนด์ เหลือค่าตัวแค่75ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์หน้าเชลซีอาจจะใช้ตรงนี้ในการบีบดอร์ทมุนด์แล้วก็คว้าตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้านอกจากอย่างที่ผมบอกครับค่าตัวเกินขีดจำกัดที่เชลซีตั้งไว้สมมุติว่าเชลซีตั้งไว้120ขณะที่ดอร์ทมุนด์ต้องการ150ไม่ลดเลยอย่างเงี้ยเชลซีโอกาสกับการเซ็นสัญญาเออร์ลิงฮาแลนด์ค่อนข้างยากตอนนี้อย่างที่บอกครับลุ้นกันไปเรื่อยๆครับอยู่ที่เชลซีจะลงเอยกับดอร์ทมุนด์ที่ตัวเลขเท่าไหร่หรือจะปิดดีลกันไม่ได้ติดตามดีๆนะฮะส่วนกรณีของเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยเพิ่มเติมจาก Sky Sport เขาบอกว่า ก่อนที่จะมีข่าวของฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับมันมีข่าวว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยปฏิเสธข้อเสนอของเชลซีในการที่จะยื่นแทมมี่อับราฮัมหรือว่าคาร์ลมาซันโอดอยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งด้วยนั่นก็แสดงให้เห็นครับว่าดอร์ทมุนด์ต้องการเงินสดครับต้องการเงินล้วนๆไม่ต้องการผู้เล่นแถมเข้ามาเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ชี้ชัดนะว่าเชลซีเงินถึงหรือไม่ถึงเท่านั้นเองครับแทมมี่กับโอดอยไม่มีส่วนร่วมนะครับขณะที่พอพูดถึง แทมมี่อับราฮัมแล้วก็พูดถึงเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยมีข่าวจากสกายสปอร์ตเพิ่มเติมเขาบอกว่าเรอัลมาดริดก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่สนใจเออร์ลิงฮาแลนด์ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเชลซีเนี่ย นะครับเป้าหมายเออร์ลิงฮาแลนด์พลาดไปอาจจะหันหาทางโรเมลูลูคาคูนะครับซึ่งอันเนี้ย ข่าวเนี่ยผมว่าไม่ค่อยเรียกว่าน่าเชื่อถือมากเท่าไหร่นะครับยังไงอยากให้อิงทางฟาบริซิโอโรมาโนไว้มากที่สุดเพราะนี่เป็นข่าวจาก Sky Sport แล้วก่อนหน้านี้ผมเคยพูดแล้วว่ากรณีของลูคาคูเนี่ยเจ้าตัวเคยคุยกับทางกุนซือใหม่ซิโมเน่ อินซากี้ไปแล้วครับว่าอยู่ในแผนแล้วก็มีความสุขอยากจะเล่นกับอินเตอร์มิลานต่อเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าเป็นข่าวลือดีกว่านะครับเป้าหมายหลักก็คือเออร์ลิงฮาแลนด์อยู่ที่ว่าจะตกลงกันได้หรือเปล่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็มีข่าวในช่วงค่ำของเมื่อคืนนี้นะครับเรื่องของทัมมี่อับราฮัมนะครับอันนี้เป็นข่าวจากแมตต์ลอคือถ้าเป็นสายเชลซีนี่แมตต์ลอไว้ใจได้มีข่าวว่าอาร์เซนอลเนี่ยให้ความสนใจในตัวของทัมมี่อับราฮัมมาร่วมทีมนะครับดีลนี้เนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้เพราะอย่าลืมว่าเชลซีกำลังระดมทุนนะครับค่าตัวที่เชลซีตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ40ล้านปอนด์ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าถ้าอาร์เซนอลยื่นจริงๆมาจริงๆ40ล้านผมว่าเชลซีจะรับพิจารณาข้อเสนอก็ต้องดูกันครับว่าสุดท้ายอาร์เซนอลจะยอมหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้แกก็ดึงวิลเลียนไปดึงดาวิดลุยส์ไปความสัมพันธ์ในการซื้อขายเชลซีอาร์เซนอลเนี่ยดีอยู่แล้วผมเชื่อว่าเชลซีพร้อมพิจารณาในการปล่อยเหมือนกันครับเพียงแต่จะได้ค่าตัวเท่าไหร่แค่นั้นเองเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ในดีลของมาร์คกุยฮีเราก็เห็นชัดแล้วครับว่าอยู่ดีๆมีข่าวน้องมันลงซ้อม pre-season เรียบร้อยปรากฏอยู่ดีจะย้ายไปคริสตัลพาเลซเฉยเลยนะฮะอ่ะนี่คือเรื่องราวของเทมี่อับราฮัมกับอาร์เซนอลนะครับที่เหลือก็พาเลสครับก็ยังมีข่าวเชื่อมโยงกับคอนนอร์กาลาเกอร์ซึ่งเมื่อวานนี้คอนนอร์กาลาเกอร์มีข่าวกับนิวคาสเซิลด้วยคือสาเหตุที่พาเลสเนี่ยต้องการดึงตัวผู้เล่นไปหลายคนเนื่องจากในซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะที่หลังจากจบฤดูกาลเนี่ยพาเลสปล่อยผู้เล่นออกจากทีมถึง22คนอันนี้เรื่องจริงนะครับคือผมไปติดตามสถานการณ์ของคริสตัลพาเลสแล้วก็เจ้าของทีมสตีฟแพริชตั้งแต่ในดีลของวิลฟรีดซาฮาแล้วผมชอบประธานสโมสรพาเลสที่ไว้ผมยาวๆเท่ๆปรากฏว่าซีซั่นนี้แกตั้งปาติกเวียร่ามาแทนรอยฮอดสันแล้วแกปล่อยผู้เล่นออกจากทีมเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นแพทริกฟานันโฮที่หมดสัญญาแกรี่เคฮิลนะครับรวมไปถึงพวกเจมส์แม็กอาเธอร์นะครับแอนดรอสทาวเซนโอ้ไล่ไม่หมด20กว่าคน ก็ไปดู squad ในทีมไปดูในวิกิพีเดียก็ได้ครับมีผู้เล่นแค่18คนเท่านั้นเพราะฉะนั้นเขาต้องพยายามเสริมทัพให้ไม่ต่ำกว่า10คนแน่นอนครับเพราะผมว่าใน squad อะต้องมีเป็น10คนอยู่ที่ว่าไอ้10คนนี้จะได้เกรดขนาดไหนแล้วตอนนี้มันเริ่มเข้ามาสัก 2-3 คนแล้วผมเชื่อว่าวีอาร่าต้องการจะเสริมทัพนะฮะถ้าไม่อยากตกชั้นคอนนอร์กาลาเกอร์เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ถือว่าน่าสนใจครับผมเชื่อว่าเขาอาจจะถูกยืมตัวต่อแล้วก็คอนนอร์กาลาเกอร์ก็เพิ่งให้สัมภาษณ์ไปนะครับแล้วผมลงไว้ใน Facebook แล้วคือคอนนอร์กาลาเกอร์เขาก็มองว่าในเคสกรณีนี้ของคอนนอร์กาลาเกอร์เนี่ย เขามองว่าเชลซีเนี่ยมีโอกาสที่ จะปล่อยเหมือนกันนะครับในดีลนี้ เขาบอกว่า ตัวเขาอะรู้สึกครับว่าตัวเขาเล่นที่เชลซีได้แม้ว่า คือตัวเขายังมีหนทางแต่ก็มีความมั่นใจว่ามั่นใจในความสามารถของตัวเองว่าจะสามารถเล่นที่เชลซีได้ เขาต้องการมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งในพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามนั่นแสดงว่าเขาก็เปิดใจกับการโดนปล่อยยืมตัวเช่นกันนะฮะสำหรับคอนนอร์กาลาเกอร์ที่เหลือนะครับ เท่าที่ดูก็มีข่าวเรื่องของโอริเยชิรูนะครับ ล่าสุดจากฟาบริซิโอโรมาโนยืนยันว่าชิรูเนี่ยเรื่องของเอกสารเสร็จสิ้นเคลียร์กับเชลซีแล้วก็จะเข้ารับการตรวจร่างกายในวันนี้นะครับ แล้วก็จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการเจ้าตัวจะเซ็นสัญญากันจนถึงปี 2023 เชลซีจะได้เงินประมาณ1ล้านยูโรนะครับพร้อมด้วยออปชั่นอีก1ล้านยูโรเท่ากับจากที่เชลซีเกือบจะเสียฟรีเนี่ยเชลซีใช้ออปชั่นในการ ต่อสัญญาแล้วก็อย่างน้อยก็ยังได้เงินประมาณ1ล้านยูโรนะครับนี่คือความเขี้ยวของบอร์ดบริหารจริงๆครับโอ้โหบอกแล้วครับว่าบอร์ดบริหารเชลซีนี่ไม่ธรรมดาครับจากที่จะเสียฟรีสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นว่ากำลังจะได้ผู้เล่นเรียกว่าไปแบบไม่เสียเปล่านะครับอย่างน้อยคือได้เงินแน่นอนนะฮะที่เหลือเท่าที่ดูก็มีข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับคีรันทริปเปียนะครับอาจจะต้องแย่งกับเอเวอร์ตันแล้วก็ทีมเก่าอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับแล้วก็อื่นๆเท่าที่ดูเนี่ยมีข่าวว่าสเปอร์ก็พร้อมที่จะโละผู้เล่นออกจากทีมถึง10คนนะครับก็อาจจะผ่องถ่ายผู้เล่นออกไปที่จะไม่มีประโยชน์กับทีมนะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวของBlues Today วันนี้ที่นำมาเล่าให้ฟังนะครับน่าจะเป็น ข่าวเชลซีที่ค่อนข้างจะครบถ้วนแล้วนะครับถ้ามีเสริมทัพเพิ่มเติมเนี่ยผมขออนุญาตให้ไปติดตามใน Facebook แล้วกันนะครับเพราะนี่เป็นการอัดบันทึกไว้ก่อนนะฮะยังไงขอบคุณด้วยนะครับที่ติดตามอย่าลืมกด Subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทด้วยแล้วก็ขอบคุณ Suzuki Way of Life รวมไปถึงสิงห์ World of Football ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ